โอ้ยใจแล้วนี่ก็พูดเกินไปแบบนี้คนที่เม้นใจแหลกเม้นแหลกโหยใจโหดโพด
แรง คนเม้นแรกมีน้ำตาไหลลินอ่ะ
คือถามจริงเราต้องพากย์แบบนี้ทั้งคลิปจริงเหรอ คอจะแตกแล้วนะ
อ้าวแล้วมึงจะพากไว้แบบ
กูยอมคอแตกดีกว่า
โอ้โห สุดยอดไปเลย เมื่อกี้มันแค่ไอนั่นน่ะ
โอ้โหถ้าไอขนาดนี้ถ้ามันท่องบทร้อยกรคอกูไม่ทะลุไปเลยเหรอ
ไอ้บ่นมากเว้ยมึงจะพากแบบนี้ทั้งเกมหรือมึงจะไปแกงฉี่
ภาคแบบนี้ทั้งเกมกูก็ยังไหว เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอ่ะ
โอ้เมื่อกี้มันพูดว่าในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทอง
คุณ
มีแค่ฉันแล้วก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋องมีแมลงกำลังเลี้ยงฉลอง
มึงเอาดี
ทำคลิปเพราะอยากร้องเพลงไม่เกินจริง
เพจพ่อมด Clever Pay ร้องไห้เลยนะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แปลกๆมันขายของแน่เหรอ
โอ้ยเมื่อกี้ละท่อนทีเด็ดเลยลูกค้ารักตาย
โอ้ยตั้งแต่เปิดช่องมาตัวนี้ขายดีสุดยกให้เป็น sales number one เลยเพื่อน
มั่นใจนะว่าเขาจะไม่เลิกจ้างเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์กันก่อนก็คือเดี๋ยวนี้เราทำคลิปยาวไม่ได้ทำคลิปสั้นเหมือนเมื่อก่อนนะถ้าเราจะพากแบบนั้นทั้งเกมคนดูเขาจะทนดูจนจบเบอร์ที่เสียงตัวหลักมัน อยู่แบบเนี้ย
แกมันน่ะไม่เข้าใจศิลปะสิ่งที่อีด้วงมันพูดมาเมื่อกี้กินใจทั้งนั้น
โอ้ยบอกเลยคำพูดดีคมกิบเขาจ้างไปตัดอ้อยมันพูด 2-3 คำอ้อยหมดไล่
ฮะเมื่อกี้มันไอเหรอ
ไม่มันพูดว่าเมื่อกี้ในจังหวะที่ดักรอฝ่ายตรงข้ามดีแลกก็เดินมามันใส่นัวกับดีแลกสุดท้ายดีแลกฟิกติดหินมันได้ฆ่าแบบ easy
ด้วยคำว่าอะคำเดียวด้วยนะ
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันลายยาวเลยนะหรือจะให้มันย่อลงกว่านี้ล่ะ
กูถามหน่อยมึงจะย่อคำว่าอะยังไงอะมึงก็ยังจะย่อได้เนาะ อะไรวะ โอ้โหไล่ยาวซะด้วย โอ้โหไล่ยาวไม่หยุดด้วย อะไรอะ ไล่ยาวขนาดนี้เมื่อกี้พูดอะไร
มันไอ
เดี๋ยวกูถามจริงยาวขนาดนั้นไอเหรอ
โอ้ยเมื่อกี้แค่แอะเดียวเองนะน่ะ
อ้าวแล้วที่บอกว่ามันไอตอนแรกอะ
อันนั้นครึ่งแอะ
มึงไอครึ่งแอะยังไงวะเกิดมากูไม่เคยเจอ โอ้โหอะไรคราวเนี้ยน่าจะเป็นคำยาวๆชัวร์เลยใช่ไหม
มันบอกว่า carry ออก
โอ้โหคาดการโคตรไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดๆคำพูดบาดใจ
อะไรเมื่อกี้พูดอะไร
เมื่อกี้คุณผู้ชมน้ำตาไหลเป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน
เดี๋ยวนะนี่กำลังจะบอกว่าคนดูก็รู้เรื่องนั่นเหรอไม่กูไม่รู้เรื่องคนเดียวใช่ไหม โอ้โหดอกนี้ชัดเจนจามใช่ไหม
เมื่อกี้ไอไม่ถึงครึ่งแอะ
โอ้โหยังไงว่าไอไม่ถึงครึ่งแอะเนี่ย โอ้โหข่าวนี้มันเสียงเศร้าเว้ย โอ้ชัดเจนข่าวนี้ ยังไงกูก็ตอบถูกเลยข่าวนี้ โอ้โหเศร้าจัดเลย โอ้โหเศร้าจัดเลยคราวนี้ขอตอบเลยถูกๆร้องไห้
โอ้
โอ๊ยน้ำตาไหล
ท้องเก่งท้องเก่งโอ้คุณผู้ชมทางบ้านหาขี้แตก
โอ๊ยมุกโคตรเด็ด
เสียงโคตรเศร้าสร้อยพวกมึงบอกมุกเนี่ยนะ คุณผู้ชมบ่เข้าใจเหรอไม่ผมคนเดียวเหรอไม่เข้าใจเนี่ย โอ้โหอะไรอีกวะข่าวเนี่ยไหนขอดู reaction พวกนี้ดิ
สุดๆไปเลยสุดยอด
เกินคำบรรยาย
โหแปลว่าคราวนี้มันต้องเป็นคำพูดอะไรคมๆแน่นอนโหสุดยอดไปเลยครับได้โปรดพูดคำนั้นกับผมบ่อยๆผมรักคำนี้
อีไอ้นี่โรคจิตเมื่อกี้มันตด
โอ้ข่าวนี้มาเป็นเพลง ข่าวนี้มาเป็นเพลง เอ้ยคุ้นๆอ่ะเพลงของ EXO ชัดเจนคำนี้ขอตอบเลย
นี่คือเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์
คราวนี้ต้องมาคมแน่นอนยังไงก็คมช็อตนี้ โอ้โหเป็นคำพูดที่คมมากๆเลยครับ
พูดอะไรว่าไม่เห็นเข้าใจเลย
นั่นดิพูดเลยว่าสงสัยลิ้นพันกันเมื่อกี้ไม่เห็นเข้าใจอะไรเลย
ชาคิดว่าชาคลิปนั้นเหมาะกับที่นี่ เอาแล้วเงียบทำหอกเลยล่ะไม่บอกความหมายของมันน่ะ
อ้าวก็นึกว่ารู้อยู่แล้วอ่ะ
ผิดอะไรวะ
ผิดที่คุณชาคิดเองแหละ
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลไม่กลับมา
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา วนไฟอยู่
เพลงผู้บ่าวกินแมวร้องงั้นเหรอวะ
ฮะ คงไม่ใช่เพลงห่อหมกฮวกหรอกใช่ไหม
ก็ใช่ไงหูมึงเป็นอะไรเนี่ยทำนองชัดเจนขนาดนี้
โอ้โหหนักแล้วเพื่อนกูทำนองชัดเจ๋วบอกไม่ใช่เพลงห่อหมกฮวก
I do it. I do it. I do it.
โอ้โหแค่ดวงตัวเดียวกูก็ว่าหนักแล้วคราวนี้มีอดูวินมาเสริมทับอีก คุยอะไรกันวะ
เมื่อกี้เป็นการคุยกันเรื่องปรัชญาที่ลึกซึ้งและยากเย็น
โอ้โห ปืนใหญ่อาร์มสตรองนีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง <laughs> เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าผู้ชมเข้าใจอะไรกรุณาเม้นบอกกันด้วยนะครับผมไม่เข้าใจเลยจริงๆวะ ฮะเฮ้ยคำเดียวสั้นๆแบบนี้เลยเหรอน่ะมันจะหักเหลี่ยมกูแล้วไงมันต้องเป็นอะไรที่มันยาวๆแน่นอน
เมื่อกี้แค่ตะโกนตอนโดด
คำเดียวสั้นๆอีกแล้วแต่ ลองคิดทบทวนดูก่อนขอลองคิดก่อนเมื่อกี้สั้นๆคำเดียวแล้วมันบอกว่าตะโกนตอนโดดใช่ไหมถ้ามันต้องการที่จะกวนเราอีกรอบมันจะบอกว่านี่คือคำพูดที่ยาวๆกูรู้เลยนี่คือคำพูดปลุกใจที่ยาวๆอุ้ยเป็นคำพูดที่สุดยอดมาก
มันเป็นเสียงตะโกนตอนโดดมึงหลอนอะไรเดี๋ยวไปหมดแล้วสมอง
โอ้ยตั้งแต่ยอดวิวตกเพื่อนกูก็เปลี่ยนไปคนละคนเลยโอ้ยไม่ต้องเครียดเพื่อนเครียดไปก็เท่านั้นโอ้ยชีวิตมันต้องเดินต่อไปเพื่อนสู้ๆ
เอาที่พวกมึงสบายใจเลยเว้ยเอาเลยเต็มที่ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วสั้นๆคำเดียวอีกแล้วคืออะไรวะ ถ้าผมตอบไปว่าเป็นเสียงตะโกนตอนโดด ผมว่ามันผิดแน่นอนเลยมันต้อง reverse กลับไปเป็นคำพูดประโยคยาวๆแต่ถ้าผมตอบคำพูดประโยคยาวๆมันต้อง reverse กลับมาเป็นเสียงตะโกนตอนโดดอีกดังนั้นผมต้อง reverse อีกรอบหนึ่งมันเป็นคำพูดปลุกใจยาวๆ
เสียงตะโกนตอนโดด
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วใช่ไหมประโยคสั้นๆแบบนี้เสียงตะโกนตอนโดด
คำปลุกใจ
โอ้ยเมื่อกี้ประโยคปลุกใจยาวเหยียดเลยบอกการเล่นแรงเลยยิ่งเราใส่อารมณ์เข้าไปมากยิ่งทำให้เราโลภมากขึ้นดังนั้นการที่เราปล่อยวางหรือยอมรับความเป็นจริงในเกมนั้นเนี่ยจะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นอันนี้มึงพูดได้แค่ประโยคเดียวนะที่มันพูดก่อนมาเมื่อกี้เนี่ยคือ20กว่าประโยคนะ
คราวนี้ไม่ได้แอบกูหรอกขอตอบเป็น2คำตอบเลยไม่เสียงตะโกนตอนโดดก็เป็นเสียงประโยคพวกปลุกใจยาวๆอ่ะ
ไม่คนภาคขี้เกียจภาค
โอ้ยภาคคลิปตั้ง10 นาทีเจ็บคอตายแย่เลยดังนั้นก็ save เสียงอ่ะ
เสียงตอนตาย
ถูก
ทำได้แล้วพ่อ ผมทำได้แล้วพ่อผมสร้างความภาคภูมิใจแก่วงตระกูลเราได้แล้วพ่อ
เนี่ยกูก็บอกแล้วเพื่อนเราไปหนักแล้วเลยยอดวิวตกก็โอ้โหเป็นบ้าเป็นบอไปโว้หนักแล้วเพื่อนเราน่าสงสารน่าสงสารคนดูช่วยให้กำลังใจมันด้วยแล้วกัน
โอ้โหข่าวนี้มายาวเว้ย ข่าวนี้มายาวเว้ย โอ้โหยาวๆแบบนี้ต้องเป็นอะไรสั้นๆแน่นอนเลย
ไม่ให้ว่าไม่สั้น
อ้าวมีคำไม่แบบนี้ก็ง่ายเลยดิเป็นประโยคปลุกใจ
เป็นประโยคกล่อมนอน
พอแค่นี้อยากทำอะไรก็ทำกูไม่มานั่งแปลแล้วไอ้คนนึงก็พูดเป็นภาษาคนไอ้สองคนก็โอ้โหขยันแปลเหลือเกินแปลกันเก่งบอกคนดูเข้าใจกูยังไม่เข้าใจเลยขนาดคุณคนภาคแท้ๆ
เพื่อนเราหนักแล้วนะเอาไงดีปลอบมันยังไงอะ
ก็น่าจะลองโทรตามจิตแพทย์มาดูอาการก่อนนะช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละประคองอาการไปก่อน
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาเพื่อคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเจ็บคอกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ในคลิปที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดคอมเมนต์ทุกยอดคนดูนะครับผมขอบคุณมากจริงๆส่วนเรื่องที่บ่นๆไปว่ายอดวิวตกอะไรนี่ต่อก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็คือไม่มีความคิดที่ จะเลิกทำอยู่แล้วจ้าไม่ต้องห่วงจะคอยอยู่ให้กำลังใจทุกคนแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมดังนั้นวันนี้มีคำคมมาฝาก มีดโกน
ดิสไลค์เลย
หยอกหยอกหยอกเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะครับคุณเก่งมาก <laughs> ผมว่าคลิปนี้มันหนักกับคลิปลาวิวอีกแล้วเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย คนที่ดูถึงจนนี้ตรงนี้เนี่ยหล่อสวยทุกคน เกิด